เรามาดูวิธีการ เป่าฝุ่นโดยใช้เครื่องดูดฝุ่นนะครับ ของรุ่น Aura สามสิบ เอ็น นะครับของ POLO นะครับผม ตัวนี้เลยครับรุ่นนี้เลย สามารถที่จะเป่าฝุ่นได้นะครับกรองอากาศ ได้เลยครับ อ่าเรามาเลยมาดูเลยนะครับผม เสียบปลั๊กก่อนนะครับ อ่าเสียบปลั๊กก่อนนะฮะแล้ว อ่า ตัวนี้ของเราจะเป็นสายดูดนะครับตัวนี้สายดูด สายดูดนะครับเราสามารถเอามาใช้เป่าเป่าได้นะครับโดยการเสียบตรงตูดมันนะครับตรงนี้นะฮะ เสียบเลยนะครับ อ่าล็อกเรียบร้อยครับแน่น นะครับแล้วเปิดเครื่องเลยนะครับ อ่า เน้นนะครับใส่หัวนี่ด้วยนะครับจะได้ลมจะได้แรงนะครับหัวปากเป็ดนะครับ อ่าเสียบเสียบเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องนะครับ อ่าเรามาดูเลยนะว่า สามารถเป่าฝุ่นได้ นะครับเนี่ยฮะ เป่าออกได้นะฮะ เนี่ย สามารถเป่าได้ เป่าออกนะครับ นี่ฮะ อ่า พอใช้งานเสร็จนะครับเน้นนิดนึงนะครับตัวนี้พอใช้งานเสร็จนะครับ เราสามารถที่จะ เปิดเครื่องนะครับแล้วเคาะฝุ่นได้นะครับเพื่อให้ฝุ่น ตัวนี้นะครับเป็นตัวเคาะฝุ่นนะครับ พอเวลาเปิดเปิดเครื่องอย่างนี้ครับ พอเวลาเราเราเคาะฝุ่นนะครับกดเคาะฝุ่นนะครับลมมันจะไปอัดในถังครับทำให้ฝุ่นลงลงเข้าเข้าหาถังได้นะครับแล้วก็ พอใช้งานเสร็จก็สามารถเราสามารถเป่าอัดรูได้เลยนะครับรูตรงนี้ครับตรงนี้สามารถอัดได้ครับเพื่อให้ฝุ่นลงไปในถังนะครับ เนี่ยฮะสามารถอัดไปได้เลยครับเนี่ยครับ เป่าเป่าได้ครับเป่าทำความสะอาดของมันเองได้เลย มีแค่นี้นะครับ